ครับสวัสดีครับผม พันตำรวจเอกนิรันดร์ คิดบรรจงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิ รับผิดชอบหน้างานจราจร นะโดยภาพรวมของภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วง กวดขันวินัยการจราจรและอำนวยความสะดวกการจราจรนะฮะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไอ้จุดที่เราอยู่เนี่ยถ้าเป็นคนพื้นที่เขาจะเรียกว่าสี่แยกลงต้มนะฮะอยู่ในเขต สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิใช่ไหมฮะ เออขออธิบายสภาพการจราจรตอนนี้นี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนตอนนี้ตอนนี้นะครับ
พูดดังๆ
ขาขาขึ้นกำลังมาเป็น ช่วงๆครับผมมันหนาแน่นครับผม
อ่า อันนี้คือเส้นทางสองศูนย์หนึ่ง
แล้วขา สองศูนย์หนึ่งครับผมสองศูนย์หนึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่งจากแก้คอ เข้าสามหมอ
ครับผม
มุ่งหน้าสี่แยกตรงไปทางเลี่ยงเมือง
ครับผม
สามารถออกไปโคราชได้
ใช่ครับผมถนนชัยภูมิสีคิ้ว
ไปกรุงเทพได้
ครับผม
เนี่ยนะฮะ
แล้วตอนนี้เส้นสองศูนย์สองตามปกติครับใช้ปกติครับคือ
สองศูนย์สองเลยจากเมืองจะไปทางบัวใหญ่ก็ได้
ถูกต้องครับผม
โคราชก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับสภาพการจราจรปกติครับ
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้ใช้สัญญาณไฟควบคุมด้วยเมนวลครับผม
อ่าใช้ระบบการควบคุมโดยเมนวลคือสัญญาณมือนะฮะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกตามสถานการณ์ของรถนะฮะถ้ารถด้านไหนมีปริมาณน้อยก็รอไปก่อน
ครับผม
ด้านไหนรถมีปริมาณเยอะเราก็ปล่อยโฟล
ครับผมครับ
นะต่อเนื่อง
ครับผม
โอเค
ครับ
โอเคครับ เอาอะไรเอารหัสประจำตัว
ผมร้อยตำรวจตรีพิทยาคมแก้วโทนครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิรหัสหกหนึ่งศูนย์สามครับผม
อ่าก็ฝากดู อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน
ครับ
ให้ได้รับความสะดวก
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว เอาละ สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกนิรันดร์ คิดบรรจง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิรับผิดชอบหน้างานจราจร ภูธรจังหวัดชัยภูมิในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะวันนี้มาตรวจเยี่ยม จุดตรวจจุดสกัด นะจุดบริการประชาชนที่ หน้าโรงพยาบาลแก้งคอ ซึ่งก็แปลกมากเลยว่าตำรวจที่นี่น่าทำไมคุ้นๆยังนึกไม่ออกเลยว่าเพราะอะไร <laughs> แล้ววันนี้อ้าวแล้วมาไง นะ
มาส่งน้ำค่ะ
มาส่งน้ำทำไมไม่ใส่หมวก
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีตังค์ซื้อหมวกครับ
ถูกจังหวะวันนี้โชคดี
ไม่มีตังค์ซื้อหมวก
ครับ
เดี๋ยวเรามีหมวกของโครงการ นะ
ครับ
จิตอาสาจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย
ครับ
ป้องกันลดอุบัติเหตุจราจรทางบกด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับผม
มอบให้
ครับ
ทำไมมาน้อยอ่ะน่าจะมาสักสิบคน
ครับ
แต่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์มานะ
ขออนุญาตเอ่อ
อ่านี่แจก
ลองสวมสวมให้
อ่าสวมให้เลยนะ อ่า
ครับครับ
อ่าอ่า
ครับครับขนาด
อ่า
โอเค
อ่าพุ่มจับใส่ให้น้องเขาหน่อยเออ ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก
เดี๋ยวไปปรับ
เออ
เดี๋ยวไปปรับ เออนะต่อไปใส่ตลอดนะ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรับ เดี๋ยวต้องถอดมันก่อนอ่ะ พี่พี่มอบมอบให้หมดเลย
โอเคฮะเดี๋ยวมอบเลยนะไม่เสียเวลาอ่ะดูว่า
ใส่หมวกเด้อหนูเอ้ย
อ่ะใส่หมวกอ่ะ ถือไว้ก่อนก็ได้เออเอาถือไว้ก่อนอ่ะ เอามอบอ่ะ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรวมถ่ายรูปรวม อันนี้ทำงานอะไรเนี่ย ฮะ อยู่ปตทเนี่ยน่าจะมีหมวกแจกแล้วปตทเนี่ย ไม่มีเหรอแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย
ที่นี่แหละค่ะ
เหรอ อ้าว สวมหมวกนิรภัย นะ เซฟชีวิตได้เยอะนะ อ่าโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆกันหน่อย
พี่ไป
เอาไว้ นี่ใส่ได้ป่ะเนี่ย
ได้
ใส่ได้เหรอ
ได้
หรือว่าดูหุ่นแล้วไม่น่าจะใส่ได้
ได้
เดี๋ยวสั่งซื้อให้ใหม่เลย เอาโอเค
ขออนุญาต
อ่ะ
ยืน
ครับพี่เพราะว่า เกรงว่าเดี๋ยววันต่อไปมันจะไม่มีเวลา เพราะว่าวันนี้ไม่มีประชุม แต่จะเริ่มมีประชุมพรุ่งนี้ ครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าบ่ายหรือ ทั้งเช้าทั้งบ่ายหรือเปล่าเลย มันก็จะกะ ทำให้เวลามาตรวจเร่ง แต่วันนี้ไม่มีคิวเลย ก็เลยถือโอกาสมาตรวจหลักๆก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหน
ไม่อยากลงสิคะ
ฮะ
ไม่อยากลงสิคะ
เหรอ อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบสามสิบสี่ครับ
สิบสามสิบสี่ เรียนหนังสือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวครับ
เรียนที่ไหน
ผู้เขียวครับ
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ก็จะขอไปเอาอยู่บ้านเลย
ฮะ
ก็จะขอไปเอาอยู่บ้านเลย
เป็นของเราหรือของเพื่อนเรา
ขโมย
เหรอแล้วทำไมเราไม่มีอ่ะ
ยังไม่ทันได้พูด
ยังไม่ทันได้ไปซื้อ หรือต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุก่อนค่อยซื้อ
ร้านเขาปิดนะครับเรียกว่าเรียกว่าอะไร
นะ เออทำไมมันบังเอิญจริงมาตรวจแล้วก็เจอแต่คนจะไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่ นะ
นี่เรียนชั้น
ให้ฟรีจะเอาไหมเนี่ย เอาเอาจักอัน แล้วข้างหลัง เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นอะไร
เอาตรงๆ
เป็นแฟนอายุสิบสี่ปีมีแฟนละเรียนโรงเรียนเดียวกันป่ะ เออ ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยป้องกันลดอุบัติเหตุจราจรทางบกด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าใจไหมมันช่วย save เยอะนะ เออเนี่ย มีตัวเนี้ยการกระแทกอะไรเนี่ย โดยตรงเนี่ยกับพื้นเนี่ย
เคยล้มมั่งยัง
มันต่างกันเยอะนะ
ไม่เคย
เข้าใจป่ะ เอออ่ะ ให้หมวกใส่ อ่าให้ผู้กำกับใส่ให้เลยฮะอ่าให้ผู้กำกับใส่ให้เลย นี่ผู้กำกับภูเขียว อ่ะ เออ ต้องใส่หมวกกันน็อก เมาไม่ขับ
ปรับปรับให้ปรับปรับสายทางปรับอะไรให้ดี
เออ ดื่มเหล้าเป็นว่า เมาไม่ขับ ขับรถจักรยานยนต์ทุกครั้งต้องสวมหมวกกันน็อก
อย่าเพิ่งปรับก็ได้
เออนะ
ใส่ใส่ใส่ไป
เออแล้วช่วยฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ขับรถ ในอัตราที่กฎหมายกำหนด ในเมืองไม่เกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่าไหร่ ใช่เหรอ
มาจะขี่ยังไม่ได้ทำ
เออ
แล้วนี่จะไปไหนกัน
ในบ้าน
ที่ไหน
บ้านครับ
บ้านเขา
เอามาอีกใบนี้ น้องผู้หญิงน้องผู้หญิง
พอแล้ว ให้คู่เลย
ให้คู่เลยอ่ะ
โอ้โชคดี ใส่ไม่นอนสามวันเลยเด้อถอดอย่าถอดเด้อ
โอเค
ถอดสามวันเลยเดี๋ยวดูลงไปลงไปลงระบบนะ
อ่ะ อ่า มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย จะไปไหน
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
อ๋อเพิ่งมาจากโรงพยาบาลค่ะ
ฮะ ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเวลาขับขี่
โอเคค่ะ
รถจักรยานยนต์ ปกติมีไหมหมวกกันน็อก ตาแดงเลยเข้าเวรหรือไปทำอะไรมาเนี่ย
คุณเวรค่ะตีสี่
เหรอ เมาไม่ขับนะ
ไม่ขับค่ะ
เหรอ เออ แล้วที่บ้านมีเปล่าหมวกกันน็อก เอาไว้เนี่ยจะให้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลองสวมใส่ดูว่าดีกว่าอยู่ที่บ้านไหม เอาลองสวมใส่ดู
ใส่ไม่ได้
เอาลองใส่ไปเลย โอเคนะ จะลองพบกับปอ นี่ครับ จะมาตรวจฮะพอดีทางผ่านภูเขียว มีชุดอะไรเนี่ย
นะครับ
เตรียมพร้อมที่นี่
ครับอันนี้ปฏิบัติหน้าที่ประจำวันครับ มี
มีกำลังกี่นาย
อันนี้สองศูนย์อันนี้สายฟ้าครับ อันนี้น้องมาใหม่ครับสามคนมาใหม่เอามาร่วมฝึกงานครับ ออกตรวจพื้นที่
เพิ่งจบมาไม่กี่วันเนี่ย
ครับผม
นี่ อันนี้ปืนหลวงหรือซื้อเอา
ผมยืมหลวงครับ
ฮะ
ของหลวงครับ
แต่มีให้ยืมด้วยของหลวง สมัยเราไม่มีต้องซื้อเอาเอง ทั้งเครื่องพิมพ์ดีดทั้งอะไร เอาโอเคครับเดี๋ยวมาตรวจ
เป้าเมาสามสิบรายครบครับปีนี้สิบแปดครับไม่มีปัญหาครับ ให้น้อยเกินไปครับ
นี่ ให้น้อยเกินไปใช่ไหม
ครับ ไม่เบามือบ้านแท่นครับสบายเลยครับปีนี้ ปีที่แล้วยอดเขาเทียบเคียงกับภูเขียวเลยครับว่าทำไมให้เยอะจังครับ
เอ้ยทำไมรองผู้กำกับปอบ้านแท่นมันคุยจ้อเหมือนเลยผู้กำกับบ้านแท่นคนที่แล้ววะ
อ่าพี่โรงเรียนครับ
เออโอเค
ครับผม
โอเค
ครับ
เฮ้ยที่ สาเหตุที่ให้จราจรเนี่ยได้รับเป้าแต่ละสภมันเบากว่าปีก่อนๆเนี่ยเพราะว่า เราไม่ต้องการให้ตั้งหน้าตั้งตาข้ามเครียดในการใช้บังคับใช้กฎหมายอย่างเดียว เราต้องการให้เกิดการผ่อนคลาย ในมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการสิบลดขม สิบข้อหาหลักเราไม่ต้องการให้ทำเป้า แล้วก็คุมอาชญากรรมไอ้คุมอุบัติเหตุไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ ก็เอาแต่พอสมควรเพื่อไม่ให้ซีเรียส ไม่ให้ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเดียว ให้ดูสังคมด้านอื่นด้วย ในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุ ในการว่ากล่าวตักเตือน เอ่อไม่ใช่ใช้มาตรการทางกฎหมายหรือสภาพบังคับทางกฎหมายอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว ทำให้ลูกน้องมันตั้งหน้าตั้งตาบังคับใช้กฎหมายหน้าดำคำเครียดเปล่าใช่ไหม
ครับผ่อนคลายครับ
เอาแต่พอพอเบาๆให้ระวัง
ไอ้กลัวด้วยนะ กลัวว่าไปใส่หมวกเลยละ
ใช้นกหวีดเร่งการระบายรถไปมีนกหวีดไหม ใช้นกหวีดให้เกิดประโยชน์ เร่งการระบายรถ นี่มันกลัวหมวกกันน็อกไปหมดเลยไง <laughs> เอาแล้วไปไหนมาเนี่ยนะ
เอาไปสั่งนะครับ
เอาลงรถก่อนลงรถก่อน นะ
เอ๊ะทำไม รู้ว่า เรามาตรวจเนี่ยทำไมพร้อมใจไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเนี่ยไม่เข้าใจ
เรื่องในช่วงเจ็บอันตรายนะ วันนี้จะว่ากล่าวตักเตือนก่อนวันวันพรุ่งนี้หรือต่อต่อไปเนี่ย นะครับ
เออ
รู้ว่าตำรวจเขากวดขันวินัยจราจรนะครับโดยท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิมาตรวจนะครับ วันนี้ท่านจะว่ากล่าวก่อน นะครับ ต่อไปจะออกจากบ้านแล้วเนี่ย นะครับ ต้องต้องใส่หมวกนะครับ อ่าครับแล้วก็ท่านรองผู้การตำรวจจะมอบหมวกให้
เมาไม่ขับ
อ่า
ใช้รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง นะฮะแล้วก็ ขับรถในที่ชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นหลักเส้นรองตามหมู่บ้านเนี่ยนะฮะไม่ต้องขับซิ่งขับเร็วเข้าใจป่ะ เออ save ชีวิต save ตัวเองไว้บ้าง ขับรถในอัตราที่กฎหมายกำหนด นะฮะ แล้วนี่ตั้งใจไม่ใส่หมวกเพื่อมาเอาหมวกหรือยังไง ทำงานอะไรเรียนหนังสือ
เรียน
อยู่ที่ไหนเรียนเนี่ย
ทำแผน
บ้านแท่นมอไหนละ
มหกปีนี้
แต่ทำไมหน้าเหมือนเรียนปีสี่มหาลัยเดี๋ยวนี้เด็ก อ่ะ
เดี๋ยวทำท่าสวมนะครับ
นี่จิตอาสาจราจรนะฮะขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรทางบก ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โอเค
ได้ไปแล้วต่อไปต้องสวมนะ
สวมหมวกทุกครั้งอ่ะเชิญพี่ฮะเฮียผู้จับ
เอาเอาเลยครับ เอาเลยครับ
สวมให้น้องมาหน่อยอ่ะ
ตัวอย่างการสวมนะ เออตัวอย่างการสวมมาต่อไปออกบ้านเนี่ย รู้ว่าตำรวจเขาไอ้ ตั้งจุดบริการตั้งกวดขันวินัยก็อันนี้นึง
โอ้
อ่า
เดี๋ยวขยายสาย
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องไปปรับเองนะ
เดี๋ยวปรับ
เดี๋ยวปรับก่อนที่จะขับรถออกจากนี่นะ
เตรียม ได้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 
ได้ไหม
โอเคได้ครับ
เออโอเค
โอเค
นี่รักแม่เชื่อรักแม่ต้องรักตัวเองด้วยต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง ในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
มา
พาลูกตัดผมครับ
ฮะ หาลูกไปตัดผม
ไปได้
พี่พี่พี่เพิ่มพี่เพิ่ม
ครับผม
เอาไปก่อน
ไม่